หนูจื้นมาแล้วค่ะ ชิดจอรอดูคืนนี้จะพามาอารมณ์ดียามดึกกับคู่รักสายฮาพี่ไมค์ ภัทรเดชและปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด คู่เนี้ยเขาเป็นคู่รักสายฮาตัวจริง อยู่ด้วยกันก็มีแต่เสียงหัวเราะ ดูได้จากคอนเทนต์คู่กันในโลกออนไลน์ แต่ละอันทำเอาหนูจื้นฮาไม่หยุด บอกเลยคู่นี้เคมีเข้ากันมากกามเทพแผลงสอนได้ถูกคู่ถูกคนจริงๆ
เป็นผู้ช่วยที่คอยแบบว่านำเสนอคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็บางทีเราก็จะมาแบบ develop กันใหม่ อย่างเช่นแบบฮองฮาวฮ่องเต้อะไรเงี้ยนี่คุณไมค์เขาก็มา
อันนี้คิดเอง
นี่ฮ่องเต้ใช่ไหมคะ
บ่แม่นครับ นี่ของเฮา ของเฮา
เป็นฮองเฮาเป็นคนอีสาน
ไม่ใช่ของเต้
บางทีก็เป็นคอนเทนต์ที่มาช่วยกันพัฒนาแล้วก็แบบเป็นคอนเทนต์ใหม่ สนุกนะบางทีเราทำงานเหนื่อยๆใช่ไหมคะแล้วเราก็คิดว่าคอนเทนต์เนี่ยคืองาน แต่พอเราได้ทำมันดันทำให้เรามีเสียงหัวเราะมากขึ้น เพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่มันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ซีเรียสเนอะบางครั้งงานที่ต้องทำมันทำให้เรารู้สึกหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกสนุก
สนุกครับ ยกเว้นคลิป AI นี่แหละ
เจ็บ
เจ็บตัว ลงไม้ลงมือบุกอย่างเดียวเลย
พอ action ปั๊บหนูต่อยจริงตุ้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 งไม่อย่างเงี้ย
บุกอย่างเดียวไม่มีรับเลยอะวันนั้นนะ
แล้วจริงๆเป็นเสือผาที่น่าเกรงขามตัดกลับมาเบื้องหลังโดนชะนีต่อยยับ
น่ารักที่สุด แต่เอ๊คู่นี้เขาแวะมาทำอะไรคู่กันที่ช่อง 7HD คะเนี่ย หนูจูนละลุนไม่ไหวละ คันปากอยากเมาแต่เมาไม่ได้ เอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกันนะคะ รับรองถูกใจแฟนๆแน่นอน ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้าสาวเจด้า ศรัณย่ารออยู่ค่ะ กลับมาชิดจอรอดูกันต่อ ช่วงนี้จะพามาเมาส์กับพิธีกรคนสวยเจด้า ศรัณย่าจากรายการพอดแคสต์เสียงจากหลุมในโปรเจกต์มหาชนทอล์กทำรายการหลอนๆก็ต้องมีเรื่องเมาหลอนๆกันหน่อย หนูจุนอยากรู้ว่าพี่เจด้าเคยมีประสบการณ์สยองขวัญชวนขนลุก หรือมี sixth sense ในการสัมผัสกับวิญญาณบ้างไหมคะ ตอบหนูจุนมาค่ะ
ไม่เคยเลย
จริงเหรอ
แต่กลัวมากกลัวผีสุดๆไม่สัมผัสแต่ว่าคนรอบตัวนี้เจอบ่อยแล้วก็จะมีเรื่องราว เยอะมากเอาจริงๆคือเป็นคนกลัวผีมากๆตอนที่อ่านสคริปต์อะคือสคริปต์มันก็จะมีคร่าวๆแต่ก็จะทำให้รู้เรื่องราว บ้างเบื้องต้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเจมไม่อ่าน หลัง5 โมงไปไม่อ่านเลยเพราะปกติเราจะทำการบ้านแบบว่ากลางคืนก่อนนอนเพื่อที่ตอนเช้าจะมาทำงานไม่ทำเลยเพราะกลัวต้องติดตามเพราะว่าแขกรับเชิญเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคือมีแต่พีคๆทั้งนั้นคืนนี้เตรียมใจของคุณให้พร้อมเพราะเรื่องราวที่เราจะได้ฟังกันจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกหลายคืนนี่ กลัวตัวเองเหมือนกันฝากทุกคนติดตามนะคะ มหาชนทอล์กเสียงจากหลุมทุกวันเสาร์ 21 น.ทาง YouTube และแฟนเพจ Ch7HD แฮ่
ติดตามรายการพอดแคสต์ เสียงจากหลุมในโปรเจกต์มหาชนทอล์กโดย 2 พิธีกรเจด้า ศรัณย่าและชอนชวิตการ ได้ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มทาง YouTube Facebook Ch7HD และ BUGABOO.TV นะคะ ส่วนคืนนี้หนูจุนไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ